โอ้ ลงจากรถ ตามหาสามล้อครับสามล้อพ่วง ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผม วันนี้ เรามาตามหาสามล้อพ่วงครับเพราะจะพาแกไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ ซื้อเครื่องอ่ะ
ถ้าประมาณ
เดี๋ยวจะไปถามแกดู
หานอน
ไหนอ่ะ โอ้ยไม่ลุกเลยอ่ะ นอนอยู่แต่ในรถนั่นแหละ เพื่อนคู่ใจครับ เพื่อนคู่ใจของพี่วง
ให้
สวัสดีครับ
พี่ชำนาญไหมนะ
นะ
ให้ตาชำนาญไหม
พวกงาน
ใช่ใช่
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
นี่หาของเก่า
<laughs>
สะสมของเก่าอยู่
อ๋อเดินเก็บงี้เลยนะ
ครับมาก็อย่างนี้แหละสะสมนิดๆหน่อยๆ
อืม
นี่แบบทิ้งนะ
อ๋อเก็บอย่างนี้เองอ่ะ
ครับ
จอดไว้งี้ได้ไหมรถอ่ะ
ฮะ
จอดไว้งี้ได้ไหม
ได้อยู่
ผมมีข่าวดีมาฝาก
เดี๋ยวจะพาไปโคกสะอาด
นะครับ
ได้เครื่องใหม่แล้ว
เออ
ครับมีคน
ได้อยู่จอดไว้นี่แหละ
มีใจบุญเยอะคนใจบุญเขาเยอะ
อุปถัมภ์ให้พี่แล้ว
เออ
จะพาพี่ไปซื้อเครื่องใหม่พี่
ถ้าผมก็ซื้อผมก็ซื้อประกัน เพราะว่ากลัวมันจะไม่ได้ผมก็ซื้อประกันกับเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวพาผมไปเด้อ
ครับ
ไปร้านไหน
ไปก็มีอยู่ร้านมันมีอยู่
เอ้า ไปรู้จักเขาได้ไงนั่นน่ะ ฮะ ไปรู้จักเขาได้ไงอ่ะ
คุยกัน
โอ้
ส่วนมากก็
เสียเดชยังไม่รู้จักคนบ้านกรวดครับรู้จักคนขับรถขยะได้ไง ไม่เข้าใจเดี๋ยวเดชมาต้องถามสักหน่อย
บางคนว่ามันได้มาทีเดียวเยอะไหมไม่เยอะ
บางคนพี่มาเขาถามว่าแล้วพี่จะแบกไปทำไมเนี่ยของหนักๆบนรถ
ธรรมดามันก็ต้องมีของใช้ของอะไรด้วยใช่ไหม
ทำไมพี่ไม่ขายให้รถมันเบาบ้าง
แต่จริงๆแล้วมันก็เบาแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังเหลือแต่ของใช้ส่วนมากของเราที่ต้องใช้ ถ้าเวลาเราไม่มีไฟเราไม่มีอะไรเลยก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีเงินซื้อกินแล้วก็เราก็เสร็จเลย เราก็ต้องมีพวก
เนี่ยคือการเดินเก็บของเก่าอย่างเงี้ย
ครับคือว่า
นั่นแหละ ก็เก็บอย่างนี้แหละเก็บ
มันก็หาอย่างนี้แหละครับถ้าหาเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยมีเนาะ
โอ้
อืม
เราก็สะสมอย่างนี้ทีละนิดทีละหน่อย
นี่พวกน็อตอย่างนี้ไม่เอาอ่ะพี่
ครับ อย่างนี้ดีเลยครับแต่ผมมองไม่เห็นไง
อ๋อมองไม่เห็น
ถ้าเนี่ย ดีมากเลยเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
อื
ครับคือ
ม
พวกเศษ
ว่า
นี่ใบเจียนี่ได้ไหม
เล็กเศษน้อย
ถ้าใบเจียนี่ก็คือไว้ใช้ครับ ถ้าพวกเศษเหล็กอย่างเงี้ยได้เนี่ย เนี่ย ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกพวกเศษสายอย่างนี้เนาะ
เฮ้ย เดินเก็บอย่างเงี้ยนะ
ครับ เพราะว่ามันก็หาอย่างที่อย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราจะไปเอาเยอะๆมันไม่มีหรอก เราก็
ผมนึกว่าเดินหาเก็บตามบ้านที่คนเขาอยู่
ไม่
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 เก็บใช่ไหม
เออ
ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้า
เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อ
ครับ ไม่มันซื้อแต่ว่าคนซื้อมันเยอะแล้ว แต่ก่อนผมก็ซื้อนะ ก็กำไรก็ไม่เยอะนะ
อืม อืม
กำไรก็กิโลละบาท2 บาทอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าทุกวันเนี้ยคนซื้อมันเยอะคนหาเยอะ
เป็นพี่เขย
พอเราไปซื้อตัดเขาก็มันก็ไม่ได้
เขามีศักดิ์เป็นพี่เขยผม
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
พี่ชำนาญอ่ะแกมีศักดิ์เป็นพี่เขยผมนะ
บอก
อ้าว เดี๋ยวขอถามหน่อย ทำไมได้มารู้จักกับคนบ้านกรวด
ทำไมนะ
อย่างชำนาญเนี่ย
เขาเป็นพี่เขยผมนะเนี่ย
เอามีน้องสาวนี่
พี่สาวผมอ่ะ
เนี่ยพวกเศษอย่างเงี้ยดีกว่าทิ้งเนาะ
แต่งงานกับเขา
เราไปเก็บ่
ตั้งแต นานแล้วตั้งแต่
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์
ใช่ทีเนี้ยเขาเลิกกัน
ใช่ไหม อ๋อ
ล่าสุดเขาก็เพิ่งไปงานบวชลูกชายเขามา
นี่ไปพี่ไปคุยกันอยู่หน้ารถไหม ผมจะถ่ายพี่วงเก็บของเก่า
เดี๋ยวนะ
กลายเป็นแย่งซีนซะแล้ว
เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ไป
ไหน
นู่นไปถ่ายอยู่หน้ารถ
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อนั่นไงเหล็กอ่ะ
นี่
เมื่อ
คุยกันอยู่หน้ารถไป
อย่างนี้ก็เคาะได้
กี้ก็เอาดราม่ากับผมแล้วก็จะเอาอะไรอีก
นี่เอาแบบนี้เลยเหรอ
ครับเอาอย่างนี้ครับ
โอ้ทุกอย่างมี
คือว่า
โอ้
ค่า
ทุกอย่างมีค่าเราอย่าไปทิ้ง
พี่ นี่เล็ก
มันต้องเคาะครับ
เฮ้ย
ผมจะทุบ
ต้องเคาะต้องหาค้อนหาอะไรเคาะ
มันต้องทุบนะ
มันถึงจะได้
จะเดินหาเก็บอย่างนี้เอง
ไปไหนครับ
ตายคือ
อ๋อส่งของ
ยิ่งถ้าเจอบ้านเก่าๆ
นี่อย่างเงี้ยเราก็ทิ้งอยู่ใช่ไหม
อ๋อนี่มาแกไอ้
เออเล็ก
ยิ่งถ้าเจอบ้านเก่าๆนี่
สามล้อพ่วงนี่
ครับเพราะว่าที่มันร้างที่เขา
ก็
ไม่แปลกหรอกที่แกเก็บของเต็มรถ
ไม่เอาแล้วก็
ก็นั่นแหละ
แล้วแกก็ไปนั่งคัด
ใช่นั่งคัดแล้วก็ขายแยกขาย
เออนี่แหละนี่แหละเพิ่งมาเจอการหาของ
อันนี้
เออ
เก่าของแกนี่แหละ
นี่แหละที่เ
เออ
ไม่แปลกเลย
ขาบอกว่าคนที่เห็นคุณค่าของ
ก็ไม่ ได้ทีละเยอะดอกได้ทีละหน่อย
อืม
อืม
อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่เอาแล้วเราก็สะสมเอาเนาะ
สะสมแล้วแกไปแยกไอ้ตะกูไอ้อะไรตะกูอะไรอะไรต่างหากเนาะ
แล้วก็ไปแยก อะไรก็ได้ที่มันเป็นโลหะ
แยกดี เอดีดีดี
อย่างเงี้ย แต่ก่อนผมยังหาไม่ได้เลยทีละ2 กิโล3 กิโลก็หายากถ้าบ้านนอกอ่ะ ถ้าในเมืองมันจะมีอยู่ เพราะว่า
ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยพวกตะปูพวกอะไรเล็กๆเอาหมด
คือ ปริมาณไง
คุณพี่แกมอง
มันก็ต้องเราก็ต้องสะสมเนาะ
นี่ปริมาณ
แต่จริงๆเนี่ยอย่าง
พระเจ้า
แกมองไอ้พวกนี้พากันทำอะไรอะ
นี้ก็ได้เนี่ยพวกเนี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่เอาเราก็เคาะเอาเนาะ
แต่ว่า เราต้องไปนั่งทุบเขาอย่างนี้เนาะ
เราต้องไปเคาะเคาะเคาะก่อน
พี่
ถ้าอย่างนี้มันได้อยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
เออนั่น
นี่อย่างเงี้ย
นั่นเยอะเลยตรงนั้นตะปูแหวน โอ้โห
ไม่น่า เนี่ยเราจะพาไป
แบบนี้ ปูเยอะเนี่ยสะสมทีละหน่อย
ขายได้ไหมนี่
บางที ขายได้ครับ
ตะปูอ่ะ
เหล็กเนาะ
นะครับเรามาติดตามครับผม
ผมอดข้าวผมก็ได้อย่างนี้แหละช่วยนี่
ติดตามสามล้อพ่วงนะครับ ติดตาม
นี้ก็ถือว่าเราหาทำมาหากินโดยสุจริตเนาะ
ชีวิต พี่วงนะครับ
กินตั้งใจจะพาแกไปซื้อเครื่องครับวันนี้
แกชื่อวงนะครับผม วันนี้จะพาแกไปซื้อเครื่องใหม่ ซื้อเครื่องของ ไทเกอร์
หน่อยก็ป่า
ซื้อเครื่องของอะไรของไทเกอร์เนาะ
ผมว่าภูมิต้านทานพี่แกดีกว่าพวกเราเยอะ
ดีกว่าเยอะเลย
ไม่ ผมก็ป้องกันเหมือนกัน บางทีผมก็ต้องทายากันยุงอ่ะ เพราะว่ามัน
ไปพี่ไป
ไป เราไป
เอาเท่านี้ก่อนเนาะ
เก็บก่อนเดี๋ยวอันนี้ก่อนไปซื้อเครื่องก่อน
เดี๋ยวพาไปซื้อเครื่อง
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
มอเตอร์ไซค์
นั่นแหละ
พี่ชายเห็นแกทำอย่างนี้แล้วแถวนี้ไม่ได้แล้วทีนี้
โอ้ยไม่ได้ถ้ามาคราวหลังนี่ต้องเสียนะ
เดี๋ยวพาพี่วง
แล้วเอารถจอดไหนอ่ะ
จอดนี่แหละครับ
ไหนนี่จอดนี่แหละ เอาไป
หาที่จอดก่อนไหม
เดี๋ยวเราพาแกไปซื้อเครื่องก่อนครับผม นี่ เห็นตรงไหนก็ทักแกได้ครับแกเป็นคนอัธยาศัยดี พูดดีครับผม แก
ให้แกหยุดเก็บก่อน
ก็ให้แกหยุดเก็บก็จะพาแกไปซื้อเครื่องเพราะเครื่องรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มันเล็กครับเนี่ยเล็กมากเลยแต่จะเอาเครื่องใหญ่มาใส่ให้แกครับประมาณ100 กว่าแรง
ที่เราได้เงินจากพี่น้อง
แรงเนี้ยให้อยู่งี้ก่อนเนาะ
ครับให้เขาอยู่นั่นแหละครับ
ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะไป ครับรับที่นี้ก็จบเพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ